ขอบคุณท่านมากท่านพี่ชือมู่ ไม่งั้นเราคงปกป้องสายห้าไว้ไม่ได้ พวกเราขอบคุณท่านจากใจจริง ท่านทำให้พวกเราชนะพวกหลวนชุย ไม่งั้นเราคงไม่ได้แก้แค้นแล้วก็ไม่ได้พื้นที่คืนด้วย พวกมันคงไม่กล้ามายุ่งกับพวกเราไปอีกนาน มันเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ข้าก็ต้องขอบคุณสำหรับค่าจ้างพวกนี้มากเลยแหละ พวกเจ้าและข้าก็ต่างได้ประโยชน์ ชิวๆกันเถอะ พี่ฉือมู่ ตอนนี้กำลังกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการฝึกและค่าสมุนไพรที่ใช้ฟื้นฟูหรือไม่ พวกข้ามีข้อเสนอ ท่านพี่ฉือมู่มีความสามารถพวกเรารับรู้ได้ พวกข้าอยากให้ท่านปลอมเป็นหมัดพิฆาตต่อ และช่วยพวกเรายึดเขตที่เหลือคืนมา หากท่านต้องการจะเข้านิกายของพวกเราข้าก็ยินดี เดี๋ยวก่อนพี่ใหญ่ ข้าไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมนิกาย ข้าไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกมัดกับนิกายใด แต่หากเป็นเรื่องธุรกิจแล้วก็ข้ายินดีจะรับข้อเสนอนะ แต่มีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อ พวกเจ้าต้องเก็บความลับเรื่องใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหน้ากากพิฆาต ข้ารับปาก ท่านพี่ ท่านจะให้เขาเข้าร่วมนิกายเราจริงๆงั้นเหรอ เจ้าก็เห็นพลังของเขาแล้วไม่ใช่เหรอ หากมีเขาอยู่ด้วยพวกเราจะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเป็นแน่ บางทีอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนก็เป็นได้ เจ้ารู้สึกเหมือนข้าไหม เวลาที่เขาใส่ชุดและหน้ากากนี้ทำให้ข้ารู้สึกว่า เขาช่างเหมือนกับน้องสองของเราจริงๆ
เจ้าสาว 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 มันสูง ถึงเขาจะแก้มัดให้เราก็เถอะ แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะมีปัญหาเพิ่มแล้วสิ นี่เขาแค่อยากเล่นหรอกเหรอ พวกเขาต้องการให้ฉันแต่งงานกับอูฮัวแต่ตอนนี้พวกเขาต้องการให้ฉันแต่งงานกับอูฉิน แถมยังวางยาแล้วมาขังข้าไว้ที่นี่อีก ท่านพ่อบอกว่าข้าจะเจอแต่คนดีๆ และมีความสุขสบาย แต่ดูเหมือนว่าตระกูลนี้จะไม่มีคนดีและไม่มีที่ให้ข้าอยู่เลย แล้วของที่อยู่ในกล่องไม้นั้นมันมีอะไรกันแน่ ทำไมตระกูลอู่ต้องการมัน ทำไมท่านพ่อไม่เล่าอะไรเกี่ยวกับมันให้ข้าฟังเลยล่ะ และตอนนี้ข้าก็ให้กับพี่เฉือโม่ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แล้วตอนนี้ของอยู่กับพี่เฉือโม่นี่ หากพวกเขารู้ว่าพี่เฉือโม่เป็นคนที่พาเรามา ถ้าคนของตระกูลอู่รู้จริงๆว่ากล่องใบนั้นอยู่กับพี่เฉือโม่ ไม่ได้การแล้วข้าต้องรีบออกไป เพื่อไปบอกเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าสาว เจ้าจะไปไหนอะ
ข้าขอโทษ ข้าคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้จริงๆ ข้าต้องไปทำบางอย่างซึ่งมันจำเป็นมากๆ ข้าต้องหนีออกจากที่นี่ เจ้าเข้าใจไหม หนี หนี แง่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  พวกเขาเป็นคนเลว เจ้าสาวของข้าเป็นคนดี หนี ไม่เอา ข้าขอโทษด้วยนะ ข้าไม่ตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ข้าต้องไปหาเขา คนที่ช่วยชีวิตข้าไว้น่ะ ข้าต้องออกไปบอกเขาเดี๋ยวนี้ แง่แง่แง่ จุ๊บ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 นี่ค้นของสักนิดนึง เอ๊ะ แทนแทน นี่คือ จะไปจริงๆเหรอ ขอบคุณนะ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมีคนหนี
ฟุบเอ๊ะ อะไรน่ะ นั่นใคร ไม่นะ นี่มันไม่จริง นี่มันแก เป็นไปได้อย่างไร ฮ <laughs> ก็เพราะว่าฉันน่ะกดติดตามเพจเป็ดนรกแปลมังงะยังไงล่ะ ก็สวัสดีนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเป็ดนรกแปลมังงะด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เพจผู้แปลแปลต่อไปนะ ขอบคุณครับ